สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ เก้าร้อยแปดสิบสี่ ข่าวคราวของวิญญาณคชสาร หากว่าการดำรงอยู่ของธนาคารเมืองอู่คือข้อกฎหมายการค้าที่บังคับใช้ไปทั่วโลกคุนหลุนก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการดำรงอยู่ของเมืองเฮยนั้นก็คือการแหกกฎทุกข้อที่มี แน่นอนว่าในบางด้าน เมืองเฮยสามารถชดเชยข้อด้อยบางข้อของธนาคารเมืองอู่ได้เพื่อสร้างตลาดการค้าที่สมบูรณ์แบบ เนื่องจากมีสิ่งของบางอย่างที่จะหาซื้อได้เฉพาะที่ตลาดมืดเมืองเฮยเท่านั้นอย่างเช่นชีวิตของคนอาวุธสงครามต้องห้าม และยังมียาที่ตระกูลในสมัยอารยธรรมยุคกลางผูกขาดไว้อีกด้วย เมืองเฮยที่ทวีปเทียนไถเป็นเมืองที่มีอยู่มาแต่โบราณและถูกขนานนามว่าเมืองแห่งความชั่วร้ายเรียกได้ว่าเป็นสถานที่สีดำมืดที่สุดในทวีปเทียนไถ ทวีปเทียนไถมีสามสิบหกประเทศและมีเมือง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก เมือง กองกำลังชั่วร้ายส่วนใหญ่ก็ตั้งอยู่ที่เมืองเฮยนี้ แม้ว่าเมืองแห่งความชั่วร้ายแห่งนี้จะเกิดสงครามจนนับครั้งไม่ถ้วนได้รับความพ่ายแพ้มาก็หลายครั้งแต่พวกเขากลับไม่เคยล่มสลายในทางกลับกันเมืองนี้กลับกลายเป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆเสียอีก เสียงของอินทรีดังแหวกอากาศมา หลังจากที่ส่งเสียงร้องดังก้องออกมาอินทรีสายฟ้าปีกทองก็ลากเกวียนสงครามวิญญาณโลหิตมุ่งเข้าสู่เมืองเฮย ร่างของอินทรีสายฟ้าปีกทองเปล่งประกายแสงสีทองทั่วทั้งร่าง มันแผ่ไอพลังกระจายออกมาเหมือนสัตว์เทพในตำนานไปทั่วทั้งแผ่นดิน มันเดินไปบนถนนที่กว้างขวางทำให้ผู้คนที่อยู่บริเวณนั้นตกใจและรีบหลีกทางให้ เป็นสัตว์เทพที่แข็งแกร่งมากไม่รู้ว่าใครกันที่อยู่ในเกวียนคันนั้น นั่นคือเกวียนสงครามวิญญาณโลหิตของสำนักโลหิตเทพมีเพียงผู้ที่มีอำนาจสูงเท่านั้นที่จะสามารถนั่งได้ จะต้องเป็นคนใหญ่คนโตให้เกียรติมาที่เมืองเฮยนี่แน่ ผู้คนพูดคุยกันอย่างเซ็งแซ่พวกเขาพากันเดาว่าผู้ที่นั่งอยู่ในเกวียนสงครามวิญญาณโลหิตนั้นจะเป็นคนแบบไหนกัน เกวียนสงครามวิญญาณโลหิตเคลื่อนไปหยุดที่หน้าประตูใหญ่ของตลาดเมืองเฮยจากนั้นจางลั่วเฉินก็เดินลงมาจากเกวียน มู่หลงเย่รู้ถึงการมาของจางลั่วเฉินล่วงหน้านางจึงมารอเขาอยู่ที่หน้าประตูใหญ่ นอกจากนี้ยังมีจอมยุทธสองคนที่เป็นเหมือนแสงและเงาอยู่ด้านหลังของมู่หลงเย่อีกด้วย จอมยุทธที่สวมเสื้อผ้าสีขาว ผิวทั่วทั้งร่างขาวสะอาดเหมือนหยกเขามีรูปร่างอ้วนท้วนบนใบหน้ามีรอยยิ้มอยู่ตลอดเวลาจอมยุทธที่สวมเสื้อผ้าสีดำผิวทั้งร่างของเขาเหมือนถ่านสีดำที่ผอมมาก ชายคนนี้นั้นตรงข้ามกับจอมยุทธที่สวมเสื้อผ้าสีขาวอย่างสิ้นเชิง พวกเขาสองคนเป็นศิษย์ของปรมาจารย์อินถัวหลัว นั่นก็คือต้าซือคงและเอ้อซือคง เมื่อไม่นานมานี้พวกเขาบำเพ็ญตบะอยู่กับมู่หลงเยี่ยมาโดยตลอด ทั้งก็ไม่ได้สร้างความวุ่นวายมากนัก เมื่อมู่หลงเยี่ยเห็นจางลั่วเฉินเดินลงมาจากเกวียนก็ยืนขึ้นและกล่าวต้อนรับด้วยรอยยิ้ม ยินดีต้อนรับคุณชายกลายเป็นท่านเทพคนใหม่ของสำนักโลหิตเทพเสียแล้ว จางลั่วเฉินพยักหน้าพลางกล่าวว่า มีข่าวคราวสิ่งที่ข้าต้องการหรือยัง มู่หลงเยี่ยมองไปรอบๆแล้วกล่าวว่า เรื่องนี้ไม่สามารถคุยกันตรงนี้ได้ คุณชายเชิญตามข้ามา จางลั่วเฉินพยักหน้าแล้วเดินตามมู่หลงเยี่ยเข้าไปด้านในตลาดเมืองเฮย เขาเดินมาถึงจวนลั่วที่ตั้งตระหง่านอยู่อย่างโดดเดี่ยวณศูนย์กลางของจวนลั่วมีการป้องกันอย่างหนึ่งหมุนวนขึ้นมาหลอมรวมกันเป็นสิ่งที่ไม่มีรูปร่างและปกคลุมจวนลั่วเอาไว้ด้านใน คารวะองค์ชาย มู่หลงเยี่ยคุกเข่าลงข้างหนึ่งเพื่อแสดงความเคารพอย่างนอบน้อมต่อจางลั่วเฉิน จางลั่วเฉินพยักหน้าให้กับมู่หลงเยี่ยลุกขึ้น มู่หลงเยี่ยยืนขึ้นนางแสดงถึงความกล้าหาญพลางกล่าวว่า องค์ชายให้ข้าน้อยตามหาวิญญาณโคสารขั้นเซียนข้าน้อยได้สืบพบข้อมูลบางอย่าง จางลั่วเฉินเอ่ยถามออกมาด้วยใบหน้าที่เบิกบาน ของสิ่งนั้นอยู่ที่ไหนกัน มู่หลงเยี่ยกล่าว คืนนี้มีงานประมูลของสำนักมารป้าเยี่ยจะนำวิญญาณโคสารชินเจียทัวออกมาประมูล สำนักมารป้าเยี่ยมีธุรกิจการค้าที่ใหญ่โตในเมืองเฮยสามารถกล่าวได้ว่างานประมูลของสำนักมารมีความสำคัญมาก ของที่นำมาประมูลถือว่าเป็นของล้ำค่าสูงสุด ยาขั้นเซียนต้นกำเนิดเซียนคัมภีร์ขั้นเซียนล้วนหาได้จากในงานประมูลนี้ วิญญาณโคจสารชิงเจียถัว มีอิทธิพลต่อจางลั่วเฉินเป็นอย่างมากเป็นสาเหตุที่เขาต้องไปเข้าร่วมงานประมูลคืนนี้ จางลั่วเฉินหยิบขวดที่ใส่โลหิตเทพออกมาในนั้นมีโลหิตเทพอยู่หนึ่งพันหยดเขาส่งให้มู่หลงเยี่ยนำไปแลกเป็นหินเซียน ในงานประมูลจะใช้หินเซียนในการแลกเปลี่ยนซื้อขายจางลั่วเฉินจึงต้องเตรียมการล่วงหน้า มู่หลงเยี่ยรับโลหิตเทพหนึ่งพันหยดมาถือไว้ในมือนางตกตะลึงเป็นอย่างมาก หากนำโลหิตเทพจำนวนมหาศาลขนาดนี้แลกเปลี่ยนเป็นหินเซียนก็จะเทียบได้กับทรัพย์สมบัติทั้งหมดของเซียนคนหนึ่งได้เลย จิตใจของมู่หลงเยี่ยเหนือกว่าคนทั่วไปมากไม่นานนางก็มาเป็นปกติ และรับเอาโลหิตเทพหนึ่งพันหยดแล้วออกไป ต้าซือคงศิษย์ของบรมาจารย์อินถัวหลัวมาอยู่ข้างกายจางลั่วเฉินเขาประสานมือคารวะ และกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า อาจารย์ลุงข้าได้นำของที่ข้าสะสมไว้เมื่อไม่กี่ปีมานี้ไปขายจนหมด แลกเปลี่ยนเป็นหินเซียนมาแล้วข้าไม่รู้จะเอาไปใช้ที่ไหนดีดังนั้นในการประมูลคืนนี้ท่านพาข้าไปด้วยได้หรือไม่ ในเมื่อได้เข้าโลกฝึกฝนแล้วแต่ไปเห็นด้านต่างๆด้วยกันก็นับว่าเป็นเรื่องดี จางลั่วเฉินกล่าว ข้าก็อยากไปด้วยเออซือคงกล่าว ใบหน้าอ้วนกลมของต้าซือคงหันควับไปทางต้นเสียงและกล่าวเสียงดังว่า เออซือคงเจ้าจะไปทำอะไรเจ้าเป็นเพียงคนจนคนหนึ่งหินเซียนสักอันก็ไม่มี ไปที่งานประมูลจะไม่เป็นการรบกวนอาจารย์ลุงหรอกหรือ เออซือคงเป็นคนซื่อๆพูดไม่เก่งแต่กลับยืนหยัดและกล่าวว่า ในเมื่อข้ากับบำเพ็ญตบะเหมือนกันเหตุใดข้าจะไปด้วยไม่ได้ล่ะ เจ้ายังจะเถียงข้าอีกข้าคือต้าซือคงเป็นศิษย์พี่ของเจ้าหรือเจ้าจะไม่ฟังข้าแล้วเหรอ ต้าซือคงพับแขนเสื้อทั้งสองขึ้นเผยให้เห็นถึงแขนที่แข็งแกร่งเขาต้องการจะสั่งสอนเออซือคงศิษย์น้องของเขา จางลั่วเฉินเข้าไปห้ามไว้แล้วกล่าวว่า ในเมื่อเออซือคงก็ต้องการไปที่งานประมูลงั้นพวกเราก็ไปด้วยกันเลยก็ดีเหมือนกัน ในเมื่ออาจารย์ลุงให้เจ้าไปแล้วเจ้าก็ไปด้วยกันเถอะ <laughs> แต่ยังไงเจ้าก็ไม่มีหินเซียนเลยสักอันไม่ว่าอะไรเจ้าก็ซื้อไม่ได้ ต้าซือคงกอดอกอย่างภาคภูมิใจ จางลั่วเฉินได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ก็ได้แต่หัวเราะอยู่ในใจ เมื่อสองเดือนก่อนต้าซือคงและเออซือคงนั้น ฝึกฝนอยู่ในป่าล้อมรอบไปด้วยต้นไม้และภูเขาไม่ค่อยได้มาเจอโลกภายนอก ผ่านไปสองเดือนกว่าระยะเวลาเพียงสั้นๆต้าซือคงกลับสามารถทำตัวกลมกลืนไปกับโลกนี้ได้ดื่มเหล้ากินเนื้ออ้วนท้วนสมบูรณ์และยังมีความฉลาดอีกด้วย คนแบบนี้ถึงจะเรียกได้ว่าเป็นคนแข็งแกร่งไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ไม่มีทางเสียเปรียบแน่ๆเออซือคงกลับตรงข้ามกับต้าซือคงทุกอย่างเขายังคงล้าสมัยถือทิฐิซื่อๆพูดไม่เก่งกินผักไม่เปลี่ยนไปเลยแม้แต่นิดเดียว แน่นอนว่าคนอย่างเออซือคงใจแข็งเป็นหินถึงจะเป็นปีศาจก็ไม่สามารถกระทบจิตใจเขาได้ ความสามารถของมู่หลงเยี่ยในเมืองเฮยนั้นสูงมาก ไม่นานก็สามารถนำโลหิตเทพ หนึ่งพัน หยดไปแลกเป็นหินเซียน หนึ่งหมื่นสองพัน ก้อนได้ โลหิตเทพหนึ่งหยดนั้นมีมูลค่าไม่เท่ากัน หนึ่งหยดจะแลกหินเซียนได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ อัน จางลั่วเฉินได้โลหิตเทพมาจากดินแดนวิญญาณโลหิตเทพเพียงแค่นี้สำหรับเขาแล้วก็ยังถือว่าเล็กน้อย หนึ่งหยดสามารถแลกหินเซียนได้ถึงสิบสองก้อนก็ถือว่าไม่เลวแล้ว จางลั่วเฉินเก็บหินเซียนทั้งหมดเข้าไปในแหวนมิติจากนั้นก็นำโลหิตเทพหนึ่งร้อยหยดออกมาและส่งให้มู่หลงเยี่ย มู่หลงเยี่ยรับมาอย่างสงสัยแล้วถามว่า องค์ชายยังต้องการให้ข้านำไปแลกเป็นหินเซียนอีกเหรอ จางลั่วเฉินส่ายหัวแล้วกล่าวว่าโลหิตเทพเหล่านี้ข้ายกให้เจ้า มู่หลงเยี่ยตะลึงและปฏิเสธไป โลหิตเทพตั้งหนึ่งร้อยหยดล้ำค่าเกินไป นางไม่ทันได้เอ่ยปากจางลั่วเฉินกลับกล่าวขึ้นมาก่อนว่า ข้ารู้ว่าด้วยฐานะของเจ้าไม่ได้ขาดแคลนทรัพยากรในการฝึกฝนแต่หากใช้โลหิตเทพในการฝึกฝนเจ้าจะสามารถเลื่อนขั้นไปได้เร็วยิ่งขึ้นร่างกายก็จะยิ่งแข็งแกร่ง ข้าหวังว่าเจ้าจะสามารถฝึกฝนจนไปถึงระดับปลายได้อย่างรวดเร็ว มู่หลงเยี่ยไม่ได้ปฏิเสธอีกนางรับเอาโลหิตเทพหนึ่งร้อยหยดเอาไว้และคำนับจางลั่วเฉินพลางกล่าวว่า ข้าน้อยจะไม่ทำให้องค์ชายต้องผิดหวังอย่างแน่นอน จางลั่วเฉินไขว้มือไว้ด้านหลังเขาปลายสายตามองไปยังเมฆสีแดงบนท้องฟ้าพลางกล่าวว่า พรรคหมิงก่อตั้งขึ้นมาแล้ว ข้าต้องการผู้ที่มีความสามารถที่แข็งแกร่งจำนวนหนึ่งหากว่าเจ้าสามารถเลื่อนขั้นไปยังระดับปลายได้จะต้องเป็นปรมาจารย์ของพรรคหมิงอย่างแน่นอน องค์ชายก่อตั้งพรรคหมิงแล้วเหรอ จางลั่วเฉินพยักหน้าแล้วกล่าวว่า ไม่ผิด มู่หลงเยี่ยแสดงความยินดีออกมาทางสายตา ในเมื่อองค์ชายตัดสินใจที่จะก่อตั้งพรรคของตนเองนั่นก็หมายความว่าเขาตั้งใจจะสร้างประเทศศูนย์กลางแล้วด้วย ในฐานะที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศศูนย์กลางนางจะไม่ยินดีได้อย่างไร มู่หลงเยี่ยกล่าวขึ้นมาอย่างตื่นเต้นว่า เพียงแค่มีคำสั่งจากองค์ชายประกาศออกไป ก็จะสามารถได้รับการตอบรับจากผู้คนส่วนใหญ่ที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศศูนย์กลางเซี่ยงหมิงได้อย่างแน่นอน อีกไม่นานอิทธิพลของพรรคหมิงก็จะสามารถเทียบได้กับเมื่อในอดีต จางลู่เฉินส่ายหัว เขาไม่ได้มองโลกในแง่ดีเท่ากับมู่หลงเยี่ย เขากล่าวเสียงเรียบว่า ใครจะเชื่อว่าองค์ชายและทายาทแห่งราชวงศ์หมิงเมื่อแปดร้อยปีก่อน ยังจะมีชีวิตอยู่ แม้ว่าองค์ชายและทายาทแห่งราชวงศ์หมิงกลับมาจริงๆ ทว่าผู้สูงศักดิ์เหล่านั้นจะมีใครเต็มใจที่จะเชื่อฟังคำสั่งจากผู้น้อยที่อยู่ในขั้นครึ่งเซียนคนหนึ่งกันนะตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่จะป่าวประกาศออกไป ยังต้องรออีกหน่อย ในเมื่อองค์ชายมีแนวทางของตนเอง มู่หลงเยี่ยจึงไม่ได้เอ่ยอะไรออกมาอีก จางลั่วเฉินเอ่ยถาม ข้าให้เจ้าช่วยตามหาหลิงเฟยวี่ที่หายไป เจ้าได้ข่าวอะไรบ้าง ข้าให้ศิษย์ในตลาดมืดเมืองเฮยออกตามหาทั่วทั้ง สามสิบหก ประเทศ แต่ก็ไม่พบข่าวเกี่ยวกับหลิงเฟยวี่เลย ได้ยินว่าพรรคมารก็ส่งคนมากมายออกไปตามหา แต่ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้า ทุกคนต่างก็สงสัยว่าหลิงเฟยวี่จะตายในสงครามของเผ่าผู้พิทักษ์โบราณ มู่หลงเยี่ยรายงาน แม้แต่โครงกระดูกก็หาไม่เจอเหรอ จางลั่วเฉินถาม ไม่เจอ มู่หลงเยี่ยกล่าวอีกว่า การโจมตีของจักรพรรดิโลหิตชิงเทียนสามารถทำลายทุกอย่างได้ และจะยังเหลือโครงกระดูกได้อย่างไร จางลั่วเฉินถอนหายใจยาวๆหนึ่งครั้ง เขารู้สึกเศร้าอยู่ในใจ ไม่ว่าจะกล่าวอย่างไร ความสัมพันธ์ของหลิงเฟยวี่กับจางลั่วเฉินก็เป็นทั้งอาจารย์เป็นทั้งเพื่อน หลิงเฟยวี่ถ่ายทอดเคล็ดวิชากระบี่ให้กับเขามากมาย หลิงเฟยวี่เป็นคนที่น่าอัศจรรย์คนหนึ่งที่สามารถเทียบเคียงเซียนหนังสือสาวมากความสามารถได้ นางมีสติปัญญาล้ำเลิศ ทำให้นางได้เป็นผู้มีอำนาจแห่งยุค อย่างไรก็ตาม เมื่อนางได้เผชิญหน้ากับจักรพรรดิโลหิตชิงเทียน สุดท้ายแล้วก็คงจะไม่มีอะไรหลงเหลือไว้เลยแม้แต่กระดูก คนที่ยอดเยี่ยมก็ต้องมาตายได้ ชีวิตของเซียนกระบี่ช่างกลับไร้ค่าเช่นนี้ จางลั่วเฉินหดหู่ในใจลึกๆ เขาในตอนนี้ยากที่จะทำจิตใจให้เบิกบานได้ ตะวันชายบ่ายคล้อย ท้องฟ้าค่อยๆมืดลง จางลั่วเฉิน มู่หลงเยี่ย ต้าซือคงและเออซือคง นั่งบนเกวียนสงครามวิญญาณโลหิต และมุ่งหน้าไปยังสถานที่ที่จัดงานประมูลของสำนักมารป้าเยี่ยในเมืองเฮย และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ